สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับหวาน T Auto Shop ค่ะ
สวัสดีครับต้า T Auto Shop ครับผม
ค่ะ พอดีว่าวันนี้เนี่ยหวานได้สินค้าตัวใหม่เข้ามานะคะ ก็จะเป็นตัว Osram เครื่องฟอกอากาศนะคะ รุ่น Airzing เนาะทีนี้เนี่ยพอดีว่าเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลย ก็คือยังไม่ค่อยรู้ว่าระบบการทำงานเป็นยังไง หรือว่ารายละเอียดของสินค้าเนี่ยเป็นยังไง ก็เลยต้องขอให้ต้ามาช่วยอธิบายค่ะ โอเค วันนี้เราจะเริ่มต้นจากตรงไหนกันดีอะคะ
อ่าเริ่มต้นจากอุปกรณ์ในกล่องกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างเนาะเปิดมาในกล่องนะครับก็จะมีให้ลงทะเบียนนะครับลงทะเบียนกับทาง
อ่ะโอเคค่ะ ค่ะ ค่ะ
Osram แล้วก็ลุ้น gift voucher ห้าร้อยบาทนะครับ
ค่ะ
อ่าสูงสุดนะครับที่ห้าร้อยบาทนะครับ gift voucher ของ
ค่ะ
Lotus เนาะเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันครับว่ามีอะไรบ้างนะ
ค่ะ
เปิดออกมานะครับก็จะมีนี่เจ้าตัวเครื่องฟอกอากาศนะครับ
อ่า เครื่อง ค่ะ สีดำสวยหรูเลย
ขนาด ขนาดไม่เล็กไม่ใหญ่มากนะครับก็หาที่ติดตั้งง่ายในรถนะครับแล้วก็
นะคะ ประมาณฝ่ามือ
อ่าแล้วก็มีสายชาร์จนะครับสายชาร์จก็คือเอาไว้ไฟเลี้ยงตรงนี้นะครับเป็น
ค่ะ
ยู เอส บี เนาะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวจับกับตัวเขาเรียกว่าอะไรช่องแอร์ในรถนะครับตัวนี้ก็เป็นแม่เหล็กจะติดกับไอ้เจ้าตัวเนี้ยอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
เนี่ยเห็นไหมนี่
อ๋อโอ้ เป็นแม่เหล็กเลยง่าย
ใช่
ค่ะ
แล้วก็จะมีคู่มือ
อ่าฮะ
นี่ครับ คู่มือการใช้นะครับ การใช้การถอดฟิลเตอร์ล้างนะครับก็จะมีคู่มืออยู่
ค่ะ
ข้างในนี้นะครับ อ่าปะ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราลองไปดูกันว่าเวลาเราใช้ตัววัดค่าฝุ่นแล้วเนี่ย
ต่อไป
แล้วเราลองใช้ตัวกรอง เอ่อ ตัวฟอกเนี้ยนะคะ จะทำงานได้จริงหรือเปล่าไปค่ะ ค่ะ ทีนี้งั้นเดี๋ยวเราลองเข้าไปต่อใช้งานกันดูในรถดีกว่าเนาะ
ใช่
แล้วเดี๋ยวเราเอาตัวเครื่องวัดเนี่ยค่า พี เอ็ม เนี่ยเข้าไปวัดในรถด้วย เพื่อที่จะได้เห็นว่าโอเค เครื่องเครื่องฟอกอากาศตัวนี้ทำงานยังไง และทำงานกันได้จริงหรือเปล่านะคะ ไปค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราขึ้นมาอยู่ในรถกันแล้วเนาะ เรามาดูค่า พี เอ็ม สองจุดห้า กันภายในรถเนาะค่ะ โอเค ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการติดตั้งแบบง่ายๆนะคะ กันว่าติดตั้งยังไง แล้วเดี๋ยวเรามาดูเลยว่าค่า พี เอ็ม เนี่ยจะลดลงเลยหรือเปล่าหรือว่ายังไงกันอะค่ะ
โอเค
ตัวนี้มีไส้กรองไหมคะ
ตัวนี้จะมีไส้กรองอยู่ข้างในนะครับ
อือฮึแล้วเราจำเป็นต้องเปลี่ยนไหม
นี่ อ่าเราไม่ต้องเปลี่ยนเราล้างไส้กรองตัวนี้ทำมาจากไทเทเนียมนะครับ
อ๋อค่ะ
ไส้กรองตัวนี้ทำมาจากไทเทเนียมนี่ครับวิธีเปลี่ยนก็ไม่ยากนะครับก็จะมีที่บอกอยู่เห็นไหมฮะ Open Close แล้วก็หมุนนี่
อืม
ก็จะมีไส้กรองออกมาก็ถอดไส้กรองออกไป ล้างน้ำได้เลยนะครับผม
อือฮึอ๋อล้างทำความสะอาดได้เลยไม่จำเป็นต้องซื้อไส้กรองเปลี่ยนเนาะโอ้สะดวกสบายขึ้นเยอะเลยค่ะ
ใช่ใช่นี่ นี่เห็นไหมฮะก็คือล้างจากฝั่งนี้นะฮะเอาน้ำ น้ำเบาๆนะอย่าน้ำแรงนะครับ
ค่ะ
ฉีดออกไปง่ายๆนะครับเราก็เช็คเองก็ได้เดือนละครั้งสองครั้งนะครับว่ามันถอดง่ายอยู่แล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีอะไร
อ๋องี้ราคาสุดคุ้มเหมือนกันเนาะเพราะว่าซื้อครั้งเดียวไม่ต้องซื้ออุปกรณ์เสริมอย่างอื่นเพิ่มเลย
ใช่ครับ คุ้มแล้วก็ตัวนี้สามารถช่วยลดกลิ่นได้ด้วยนะครับ
อือฮึค่ะเมื่อกี้ต้าพูดถึงอะไรนะคะที่เป็นนวัตกรรมที่เกี่ยวกับการช่วยลดกลิ่นในรถอะค่ะ
อ่าเขาเรียกว่าเทคโนโลยี photocatalysis ฮะ
ค่ะอือฮึ
บวกกับแสงยู วี เอ นะครับ
อือฮึ
อ่าฮะพวกนี้ก็จะช่วยในการลดกลิ่นนะครับทำ
ค่ะ
ปฏิกิริยากันด้านในอะเนาะ
อะฮะค่ะ
อ่าฮะเดี๋ยวเราจะมาดูว่ามันมีแสงจริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะลองเสียบแล้วผมจะเปิดให้ดูกันนะ
โอเค ได้ค่ะ
ง่ายๆก็ไม่ยากครับถ้ารถ เราที่มีที่เสียบจุดบุหรี่อย่างเงี้ยก็คือใช้หัวชาร์จกล้องตัวหนึ่งเสียบเข้าไป
ค่ะ
ปึ๊บแล้วก็นี่ครับสาย เสียบ ตัวช่องนี้นะฮะ
ค่ะ
เสียบช่อง ยู เอส บี อันนี้จะพันกันหน่อยนะครับ
ค่ะ
ส่วนตัวนี้ รถคันไหนเสียบได้นะครับก็สามารถเสียบตรงช่องนี้เลยแต่รถคันนี้มันช่องแอร์มันเล็กๆนะครับมันเสียบไม่ได้เราก็ไม่ใช้ก็ได้ครับ
อ๋อเสียบไม่ได้ ค่ะ
แล้วแต่เราสะดวกนะครับ
อะฮะ
อันนี้ผมก็จะวางไว้ตรงนี้นะครับ
ค่ะ
อ่า เดี๋ยวผมเสียบไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดู
อาเสียบโอเคตอนนี้มีการทำงานเกิดขึ้นแล้วมีไฟขึ้นแล้วค่ะ
แอล อีดีที่ผม นี่ครับ ไฟติด ใช่ไหมครับแล้วก็ข้างในก็จะมีแสงที่ผมบอกเมื่อกี้นี่เห็นไหมฮะ
อา โอเค
อ่า
ค่ะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะอ่าเราจำเป็นต้องวางใกล้ตัววัดไหมไม่จำเป็นเนาะเราวางในรถแล้วเราก็ถ่ายเก็บภาพไปเลยแล้วกันค่ะ
ไม่ต้องครับ ระวังในรถแล้วก็ตัวนี้นะครับทางบริษัทเคลมมานะครับสิบตารางเมตรนะครับ
อือฮึ
ครอบคลุมพื้นที่การทำงานที่สิบตารางเมตรนะครับผม
ค่ะ ค่ะ โอเคได้ค่ะ
อือฮึ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะลด พี เอ็ม สองจุดห้า ได้จริงไหมนะครับ
ค่ะ
ไป อันนี้ผมวางไว้ตรงนี้ก็ได้คือเราวางตรงไหนก็ได้ส่วนรถนะครับเอาที่เราสะดวกแล้วก็ไม่เกะกะของเราเนาะ
อือฮึ ค่ะ อันนี้เราเราเราวางไว้ก่อนเนาะยังไม่ได้เก็บสายอะไรให้เรียบร้อยนะคะเพราะว่าอันนี้เราจะทำให้ดูก่อนเป็นการทดสอบให้ดูกันก่อนคร่าวๆเนาะ
ใช่
ว่าว่าสามารถลดค่าฝุ่นในรถได้จริงไหมกลิ่นเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะอือฮึแต่เวลาที่เราจะนำไปใช้จริงๆหรือว่าติดตั้งจริงเนี่ยเราอาจจะมีการเก็บสายให้เรียบร้อยหรือว่าคลิปหนีบอะไรให้เรียบร้อยค่ะ
ใช่แล้วก็ตัวนี้นะครับเมื่อกี้ลืมบอกอากาศก็จะเข้าผ่านช่องนี้นะฮะออกช่องนี้ขึ้นมา
ค่ะ
แล้วก็การทำงานนี่คือเงียบมากเลยครับตอนนี้
อ๋อ ค่ะไม่มีเสียงเลยนะ
ไม่มีเสียงพัดลมเลยฮะ
ค่ะโอเค
แทบไม่ได้ยินเลยผมลองฟังใกล้ๆไมโครโฟน
อ่า ค่ะ
นี่ฮะ
ค่ะ
แทบจะไม่ดีเสียงรบกวนเลยครับ
อือฮึ
โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะลดไปถึงขนาดไหนนะครับเมื่อกี้ตอนที่เราเปิดประตูเข้ามาเนี่ยในรถเนี่ยนี่มีประมาณ
อือฮึ สี่สิบกว่า
สี่สิบกว่ากับห้าสิบเนาะ
อ่าฮะค่ะ
อันนี้เราเสียบเจ้าเครื่องนี้เข้าไปนะฮะ
ค่ะ
ลองดูว่ามันจะลดได้ขนาดไหนนะครับ
ค่ะ ตอนนี้ลดลงไปเรื่อยๆนะคะ อย่างที่เห็น ค่ะ
โอเคครับนี่ฮะเห็นไหมฮะหลังจากระยะเวลานี้ครับ
อือฮึ
ที่เข้ามานั่งในรถแล้วก็เสียบเจ้าเครื่องฟอกอากาศเนี่ยก็ประมาณสิบนาทีมั้งไม่ถึงสิบทีด้วย
ค่ะ อืมไม่ถึงสิบนาทีดี ใช่ค่ะ เมื่อกี้เนี่ยค่า พี เอ็ม สองจุดห้า เราจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ กว่าเนาะเกือบห้าสิบค่ะ
สี่สิบกว่าเกือบห้าสิบ
เนี่ยไม่ถึง สิบ นาทีตอนนี้เนี่ยค่ะ เห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่าจะเหลืออยู่ที่ สิบ กว่า สิบสี่ สิบห้า ค่ะ เนี่ยประมาณนี้
โอเคครับนี่ครับเห็นไหมครับว่าเจ้า พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยลดลงค่อนข้างเยอะในเวลาที่แบบน้อยมากนะครับสำหรับ
ค่ะ อ่าฮะ
ผมว่าประสิทธิภาพค่อนข้างสูงนะตัวเล็กนิดเดียวนะฮะคราวนี้แล้วก็การกรอง
ค่ะ
พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ย ค่อนข้างลงเร็วมากแล้วการติดตั้งง่ายมากครับ
อือฮึ
ใครก็เสียบได้อย่างคุณผู้หญิงก็ติดตั้งได้ไม่มีอะไรก็คือเสียบเหมือนเราชาร์จโทรศัพท์หนึ่งเครื่องอะเนาะ
ค่ะ ค่ะใช่โอเคเนี่ยค่ะเราก็จะเห็นว่า
อือฮึ
ค่าตัวค่าฝุ่นเนี่ยก็จะลดลงเรื่อยๆเนาะแต่เดี๋ยวยังไงเนี่ยค่ะเดี๋ยวหวานจะตั้งกล้องไว้กับตั้งเครื่องตัวนี้ไว้ในรถเนี่ยคิดว่าจะตั้งไว้อย่างต่ำๆสักสามสิบนาทีแล้วเดี๋ยวเรากลับมาให้น้องเนี่ยตัดคลิปให้ดูตอนท้ายใส่ไว้ตอนท้ายให้ดูแล้วกันว่าหลังจากที่เราตั้งไว้สักสามสิบนาทีเนี่ย
อ่าฮะ
ค่าฝุ่นจะเป็นยังไงนะคะอย่างที่ตอนนี้เราเห็นกันชัดๆเลยว่าก็จะลงไปเรื่อยๆค่ะ
เนี่ยลงเหลือเลขตัวเดียวแล้ว
แล้วก็ใช่ก็จะเป็นเลขตัวเดียวละแล้วก็สำหรับหวานมองว่าโอเคมันมันเครื่องมันเล็กค่ะสำหรับรถคุณผู้หญิงติดตั้งการใช้งานง่ายๆไม่มีอะไรมากแล้วก็คุ้มค่ะในราคาประมาณนี้พันพันปลายๆ สองพันเนาะแล้วก็ไม่ต้องซื้อไส้กรองเปลี่ยนไม่ต้องอะไรเลยติดตั้งง่ายแล้วก็ทำงานได้จริงฟอกอากาศได้จริงค่ะโอเคถ้ายังไงสำหรับวันนี้ ตัวนี้เราเรียกว่าเป็นการรีวิวสินค้าแล้วกันเนาะยังไงสำหรับวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะอย่าลืมถูกใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หวานด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวนะแป๊บนึงเราต้องให้มันเห็นนี่หน่อยป่ะมันจะได้แบบ ยังไง
อ่าถ้างั้นก็ยืนอย่างนี้เลย
เออ
ได้ไหมมุมได้เปล่า ได้เนาะโอเค
เห็นเนาะ
พ่อ ป้ายมันอยู่ตรงนี้ของอยู่ตรงนี้ไม่มีทางที่จะเก็บได้เอาไง
ไม่ไม่เห็นก็ได้
อ่ะโอเค
เดี๋ยวนะคนพูดจบคลิปต้องแม่ดิ แม่เป็นคนเปิดเนี่ย
พอเลย พ่ออธิบายถ้าพ่ออธิบายเสร็จแล้ว พ่อก็บอกแม่เพราะแม่ไม่รู้พ่อจะจบที่ตรงไหนไงประเด็น
โอเคไป
อืมมันจะเถียงกันจนวินาทีสุดท้ายอ่ะ พ่อก็เอาคันนี้ไว้ในรถให้แม่เลยดิ
เนี่ยเดี๋ยวก็วางไว้ตรงนี้แหละ
ไม่เอาลก
ในในไง
เดี๋ยวตกอ๋อโอเค
<laughs>
ตามนั้น